ปีใหม่นี้มีของขวัญให้แลกกันแล้วยังมาตะเธอร้านนี้มีของขวัญเยอะแล้วห้อยฟรีกันนะ
มา
วันนี้เรามาอยู่กันที่ร้านลัดดาโฟนร้านลาบล้างบ้านเราร้านนี้นอกจากขายโทรศัพท์แล้วยังมีของขวัญราคาน่ารักให้เธอได้เลือกเข้ามาถึงอดใจไม่ไหวต้องถ่ายรูปก่อนนะเธอตกแต่งร้านสวยมาแล้วต้องถ่ายรูปสักนิดก่อนมาถึงเห็นเธอสิ่งแรกเลยที่คาดผมสวยๆเธอนะ25
ร้าน คือ เขา มา
บาทตุ๊กตาเหลือมตอนตี30 บาทเองเธอมาในร้านนะเธอมุมนี้มีพัดลมผ้านวมสวยๆเธอพื้น200หายังเปผ้าห่มจาก120ลดเหลือ100
เดินเข้า เธอ
บาทค่ะเธอแก้วนงแก้วน้ำเธอของชายกาลักกาลุยโคมไฟไล่จังหูเม็ดนะเธอนะ
แก
เดินยาวๆไปเธอค่อยๆเลือกค่อยๆหาสิ่งที่เราชอบนะเฮ้ฉันนี่บอกว่าเดนี่แก้วน้ำเธอเอาไปใส่ชาเย็นนะเธอนะอายหูดไอ้ได้แรงออกสักที่นะเธอนะเดินไปเดินมาเลือกซื้อเสร็จแล้วเธออย่าลืมเอาไปให้เจ้าของร้านห่อนะเธอนะซื้อที่นี่ห่อฟรีไปเลยเธอห่อฟรีและแถมโบให้ฟรีอีกด้วยโปรโมชั่นดีขนาดนี้เธออีไม่มาได้พลือละเธอร้านพีอิทลัดดาโฟนนะคะ
เดิน โปร ร้าน
อยู่ก่อนถึงโรงเรียนศรีบรรพตอนุบาลศรีบรรพตมา200 เมตรเองเธอมาตามกันเยอะๆนะจ๊ะ
มา